แรกๆเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นงานงานหนึ่งที่บริษัทมอบหมายให้เราเหมือนงานทั่วๆไปที่ปันไปถ่ายตอนแรกไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นหรือดีใจอะไรก็เขาให้งานเรามาเราก็ทำหน้าที่ให้เต็มที่แต่พอเวลากระแสที่มันออกมาหลังจาก MV มันดังเราก็เลยเฮ้ย ตื่นเต้นหนึ่งตื่นเต้นสองตกใจมากว่าเฮ้ยคนให้ความสนใจเราขนาดนี้เลยเหรอโฟกัสในเรื่องนี้ว่าอยากรู้จักเราขนาดนี้เลยเหรอณตอนนี้เปลี่ยนแปลงก็จะมีคนแบบ อย่างเมื่อวาน ไปไดผมกับไปทำเล็บก็แบบน้องๆพี่ ใช่น้องที่อยู่ใน MV Girl Gen ไหมพี่ขอทั้งร้านแห่มาถ่ายรูปกันแบบกลายเป็นแบบว่าเฮ้ย เราจะออกบ้านไม่แต่งหน้าก็อายอยู่นะอะไรเงี้ยก็แอบมีเปลี่ยนแปลงบ้างค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการแรงชัดจัดเต็มวันนี้เราอยู่กับแอร์โฮสเตสสาวสวยของเมืองไทยนะคะ คุณน้ำตาล เพชรพราว ณ ลำปางนั่นเองค่ะ คนที่เป็นข่าวนะคะว่าไปขโมยซีน Girl Generation นั่นเองนะคะ ว่าเธอไหว้และยิ้มหนเดียว Girl Gen <gasps> ตาค้างไปเลยนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ถามสักนิดนึงเส้นทางชีวิตของหนูเองน้องน้ำตาลจ๋าเห็นบอกว่าก็ทำงานในวงการบันเทิงด้วย
ใช่ค่ะเคยทำใช่ค่ะสมัยอยู่มหาลัยค่ะ
ทำก่อนที่จะเป็นแอร์ ทำอะไรยังไง
คือมีถ่ายแบบถ่ายโฆษณานิดหน่อยๆค่ะแล้วก็มีเป็นถ่ายละครค่ะถ่ายละคร
ถ่ายละครด้วย
ใช่ค่ะ
เล่นเรื่องไหนมาบ้าง
เรื่องสาวใช้ไฮเทคกับตำรวจตรวจหัวใจค่ะสองเรื่อง
แล้วทำไมไม่มาเป็นดาราให้มันรู้เรื่องรู้ราวไปเลยทำไมไปเป็นแอร์ล่ะลูก
ก็ตอนนั้นเหมือนเราทำงานในระหว่างเรียนเหมือนหาค่าขนมอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอวันวันหนึ่งเราเรียนจบเราก็เหมือนอยากหาอะไรทำมั่นคงพอเรามาเป็นแอร์ปุ๊บเนี่ยเหมือนเวลามันไม่ได้ช่วง train นะคะมัน train 5 วันเลย
ค่ะ
ซึ่งคิวละครเขาก็จะไม่ได้ใช่
ไม่อา เรียนจบอะไรมาคะ
เรียนจบ มนุษยศาสตร์ค่ะมหาลัยเกษตรศาสตร์
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ใช่ค่ะ
โอ้เด็กลูกศิษย์นั่นเองนะเอาเป็นว่าถามสักนิดนึง ชีวิตของแอร์โฮสเตสมันสวยหวานอย่างที่เห็นไหมเพราะดิฉันเนี่ยเคยฝันนะ เคยฝันแล้วก็ไปบอกแอร์การบินไทยหลายต่อหลายคนเวลาขึ้นเครื่องบอกว่า ฝันเรียน ABAC เพราะตอนแรกฝันอยากใช้ภาษาอังกฤษเพื่อไปสอบแอร์
อ่า
แต่ผลปรากฏว่าพี่ๆแอร์พูดว่าไงรู้ไหม เขาฝันอยากเป็นนางสาวไทย มันก็ นะมองต่างกันแต่ที่นี่ชีวิตแอร์โฮสเตสเนี่ยได้แต่งตัวสวยๆได้ใส่ชุดผ้าไหม ดูแบบหรูหรามาก
อืม
มันสวยอย่างนั้นจริงๆไหมชีวิตแอร์
จริงๆจริงๆมันก็มี part ที่มันดูทั้งสวยแล้วมันก็มี
อืม
part ที่ดูเป็นแบบค่อนข้าง tough
อืม
ใช่มันมีสอง part รวมกัน แต่ความจริงแล้วในส่วนที่สวยนี่คือมันดูคนอื่นอยู่บนเครื่องใช่ไหมมันดูแบบสวยเราเสิร์ฟ
ค่ะ สวยเสิร์ฟแบบว่า
เราเดินไป
เดิน เดินสวยงามเสิร์ฟ coffee or tea ตะแคงอย่างนี้นะคะแล้วก็ถามว่ามีอะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วคุณต้องเห็นขาของแอร์โฮสเตสนะคะว่าใช้ขายันรถขนาดไหน
มันดูเหมือน จริงค่ะจริงจริงค่ะแบบเสิร์ฟเราต้องเข็นรถ car ต้องรถ car มันก็จะหนักเพราะมันใส่ drink ใส่โค้กใส่เบียร์ใส่หลายๆอย่างลงไปในนั้นมันหนักมากจริงๆ
อ่า
และอย่างคือทำทุกอย่างเราเวลาเราอาหารเราเสิร์ฟเสร็จเราก็ต้องเก็บด้วยนึกออกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
คนชอบมองภาพว่าเอ้ยเราเสิร์ฟเราสวยคนไม่ได้ลืมนึกไปว่าตอนเราเก็บล่ะ
ค่ะ เออ
อ่า
แล้วมีต้อง clean up ห้องน้ำอีก
มีใช่ค่ะต้องทำทุกอย่างคืออะไรที่อยู่บนเครื่องเนี่ยอย่างผู้โดยสารอาจงอาเจียนเราทำหมด
อืม
ใช่
แสดงว่าไม่ได้แค่เดินเสิร์ฟสวยงาม
ใช่ค่ะ มีเรื่องหลายๆเรื่องในเรื่องของความปลอดภัยเราก็ต้อง train มาแบบโอ้โหอย่างดี
อืม
มันมีหลายอย่างมากกว่าแค่แบบความสวยแล้วเดินออกมาสวย
แล้วได้ข่าวว่าของการบินไทยนี้ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้ากันหนักหน่วงมาก
ๆใช่ค่ะเวลาเราเสิร์ฟเราเปลี่ยนชุดไทยเสิร์ฟ
อ่า
ก่อนลงเราก็เปลี่ยนกับชุดยูนิฟอร์มแบบนี้
คุณต้องเปลี่ยนกันหลายชุด
เปลี่ยนค่ะ
อย่างรวดเร็ว
ใช่ค่ะ
โอ้โหการบินไทยจริงๆแล้วเขา training กันหนักมากนะคะเขามีการ training กันนานแค่ไหนกว่าคุณที่ได้ไปเสิร์ฟบนเครื่องสวยงามอย่างที่เห็น
จริงๆแล้วการ train ที่อยู่ในหลักสูตรมันจะมี3เดือนค่ะ3เดือนเลยที่จันทร์ถึงศุกร์3เดือน
อืม
3เดือน
3 เดือนเต็ม
ใช่ค่ะ3 เดือนเต็ม
หลังจากนั้นเขาจะมีในการ recheck เราด้วยไหมคะว่าเราผ่าน มากน้อยแค่ไหน
ใช่ค่ะคือการเป็น Air Trainee ประมาณ6เดือนค่ะซึ่งแลกสเก็ตไม่ได้เลยต้องบินตามที่เขากำหนดมาให้เลย6 เดือนค่ะ
อืม แสดงว่าการเป็นแอร์ก็ไม่ใช่ว่าชีวิตจะอยู่ง่ายๆปกติคุณบิน
ไม่ง่ายค่ะไม่ง่าย
route ในประเทศหรือนอกประเทศคะ
บินทั้งหมดค่ะทั้งในประเทศแล้วก็นอกประเทศด้วยค่ะ
เลือกไม่ได้
เลือกไม่ได้ค่ะ
ตั้งแต่คุณออกไปออกทีวีขนาดนี้ดังขนาดนี้เห็นคนต้องจำได้อะตามหน้า magazine อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มีคนเคยแบบรับอาหารจากคุณแล้วมองหน้าคุณไหม
มีค่ะแบบ flight ที่ผ่านมาจะเป็นคนไทยอะค่ะบอกเอ้ยนี่พี่ที่อยู่ใน Girls' Gen ใช่ไหมคะหนูขอถ่ายรูปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างนี้มากกว่า
เออเออ อย่างนี้เลย
ใช่ค่ะแต่ไม่ได้เยอะนะคะผู้โดยสารวันนั้น flight ฮ่องกงมั้งคะเพิ่งกลับมาจากฮ่องกงคนไทยก็ไม่ได้เยอะ
อ๋อ
ใช่
แล้วคนอื่นในการบินไทยเขารู้ไหมคะว่ากลับกลายเป็นเรื่องโด่งดังมากขนาดนี้
รู้นะคะเพราะว่าในการบินไทยนี่อะไรมาปุ๊บข่าวเร็วมาก เร็วมาก <laughs> แบบล้อยังไม่ทันจะแตะพื้นนะข่าวไปแล้ว
<laughs> เออ แล้วเขาบอกไหมว่าคุณตอนนี้คุณชีวิตคุณเปลี่ยนแล้วนะคนรู้จักคุณเยอะขึ้นเยอะมากเลยอะ
จะเป็นพี่ๆทางที่เขาดูแลเขาก็บอกเออเนี่ยน้ำตาลนะชีวิตเปลี่ยนแล้วนะอะไรเงี้ย
อืม
เออต้องแบบคอยแบบพี่เขาก็จะช่วยดูแลส่วนใหญ่พี่เขาจะช่วยดูแลค่อนข้างดี
แสดงว่าคุณต้องสวยตลอดแล้วงานเนี้ย
โอ้เรา คิดอยู่ค่ะ <laughs> คิดอยู่
ใช่ไหมต้องสวยตลอดต้องดูแลตัวเองแล้วนะเพราะคนจะมาขอถ่ายรูปกับคุณเยอะมาก
เออต้อง
นะคะคุณจะกลายเป็นสัญลักษณ์ symbolic หนึ่งของการบินไทยเลยนะคะดังนั้นคุณต้องยิ้มสวยๆ
ใช่ใช่
ดูแลตัวเองดีๆ โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นเอาละแล้วทำไมเคยถามเขาไหมว่าทำไม เกาหลีเขาถึงเลือกสายการบินไทยทำไมเขามี Korean Air ของเขาอยู่แล้วนี่นะ
เพราะทางเราเนี่ยก็สปอนเซอร์ให้ของ วง Girl Generation แล้วก็คิดว่าก็
อือฮึ
เหมือนได้กันทั้งดูแลกันทั้งสองฝ่ายอะไรเงี้ยค่ะก็เขาก็เลยเหมือนมาอยากตอบแทนโดยการที่มาถ่ายบนเครื่องนะเป็น
ดูแล
part หนึ่งของใน MV ที่มันเป็นการท่องเที่ยวซึ่ง
อืม
การได้มาถ่ายในเครื่องบินมันคงดูเก๋ดีด้วย
แล้วมันก็ทำให้ได้ภาพของการบินไทยเข้าไปอยู่ใน
ใช่ค่ะ ได้
MV เต็มๆเลยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นช็อตที่ไม่ได้ตั้งใจ
ใช่ค่ะ
ช็อตที่ไม่ได้ตั้งใจช็อตที่ตั้งใจไม่ได้ออกนี่เป็นเรื่องปกติของการถ่ายละครถ่ายหนังถ่ายอะไรนะคะอันนี้เป็นเรื่องปกติจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่ามีหลายครั้งที่ถ่ายกันไปแทบตาย
อืม
โดนตัดออกค่ะไอ้ช็อตที่ไม่ต้องการเหมือนที่ดิฉันโฆษณาเบนเน็ตอะ ที่คุณเห็นตามติดท้ายรถเมล์ทั่วประเทศไทยอะนั่นคือช็อตที่ดิฉันถ่ายเล่นนะ
อ๋อเหรอคะ
ไอ้ที่ถือสบู่เนี่ยถือสบู่ถือแบบโทษนู่นนี่นั่นไม่ได้ลงแต่ช็อตนั่นคือช็อตที่ตากล้องขอส่วนตัว
อืม
ตากล้องขอส่วนตัวว่าคุณบุ๋มผมขอรูปคุณบุ๋มหนึ่งรูปขอแบบเซ็กซี่นิดๆบุ๋มก็เลย คือกำลังจะเดินกลับออกจากฉากแล้วอะก็กำลังหันแล้วก็ อย่างเงี้ย
อืม
หลังรถเมล์ค่ะเจ้าของชอบค่ะไอ้ที่ถ่ายกับสบู่เป็นร้อยรูปไม่ได้ใช้เลยค่ะ
เห็นนะรูปนั้นติด
หลอกหลอนนะหลอกหลอนเต็มหลัง
<laughs> สวยค่ะสวย
ขอบคุณค่ะในส่วนของน้องน้ำตาลเองมีความฝันอะไรไหมกับชีวิตว่าจากตรงนี้จะไปยังไงต่ออยู่ในวงการบันเทิงต่อไปไหม
จริงๆถ้ามีงานในวงการบันเทิงเข้ามาก็อยากรับอยากเล่น
อืม
อยากทำอะไรที่มันดูท้าทายดี
อืม
อยากสนใจค่ะสนใจอยากทำ
นะมันจะได้มีความหลากหลายในชีวิตด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
จะได้บอกอุ้ยแอร์การบินไทยสวยขนาดนี้ตอนนี้มาเป็นนางเอกด้วยนะสวยระดับนางเอก
โอ้โหไม่ขนาดนั้นค่ะ
ไม่ธรรมดานะคะเวลาเสิร์ฟเนี่ยถามหน่อยมีหนุ่มๆต้องมาจีบบ้างถามถึงกัปตันไปละนักบินไปละ
อืม
ผู้โดยสารไม่รอดหรอก ต้องมองคุณต้องพยายามส่งเบอร์ให้คุณแน่นอน
<laughs>
มีไหมคะ
อืม มีค่ะก็มีค่ะมีบ้าง
แล้วคุณจัดการกับหนุ่มๆอย่างนั้นยังไงเนี่ย
ก็ต้องดูก่อนว่าเฮ้ยเราชอบเขาหรือเปล่า
เออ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 
ถ้าชอบเราก็ก็มีการคุยกันอะไรเงี้ย
อ่า
ส่วนใหญ่ก็จะแตกต่างกันไปถ้าคนไทยเนี่ยเขาจะขอเบอร์
เออ
ผู้ชายไทยเนี่ยเขาจะขอเบอร์แต่ถ้าเป็นแบบพวกต่างชาติเขาจะให้นามบัตร
เออเออเออ อ๋อ
อ่า
แตกต่างตรงนี้แตกต่างตรงนี้นะคะน้องน้ำตาลหน้าสวยๆอย่างนี้เคยผ่านการประกวดอะไรมาบ้างไหมคะ
เขาจะ แตกต่างกันใช่ เออมีประกวดมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สค่ะพี่บุ๋ม
ปี
ปี
ปีเดียวกับใคร
จำไม่ได้ ไข่มุกไข่มุก
อ๋อน้องไข่มุกชุติมา
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
แล้วยังไงบ้าง
ก็ติดรอบ8คนสุดท้ายแค่นั้นเองใช่
8 คนสุดท้าย
ใช่
โอ้8 คนสุดท้ายเหรอ แสดงว่าปีนั้นยังเด็กๆอยู่สิ
เด็กค่ะปีนั้นน่าจะ20มั้งคะอายุ20 21 20น่าจะ20
เพิ่งยังไม่จบ
ยังไม่จบค่ะระหว่างเรียน
อ๋อ แสดงว่าอาจจะตอบคำถามไม่นั่นเท่ากับคนนั้น
โอ้ สวยสู้พี่ๆเขาไม่ได้ค่ะพี่เขา
เอ้ยอย่ามาสวยสู้พี่ๆไม่ได้สีสวยขนาดนี้จริงๆแล้วน่าจะมานางสาวไทย
<laughs>
<laughs> เนาะ มีรุ่นพี่นางสาวไทยนะคะเป็นแอร์โฮสเตสอยู่นะคะหลายท่านด้วยมีพี่ทวีพร
มีใช่ โอ้โหลายเนี่ยสวยตลอด
ใช่ แล้วคนนั้นเอาช่วยเมาส์พี่ทวีพรให้ดิฉันฟังหน่อย
พี่ทวีพรเป็นเหมือนแบบเป็น role model ของการบินไทย
อืม
คือ จะเป๊ะมากชุดหุ่นเนี่ยเป๊ะถึงแม้จะอายุแต่ก็เป๊ะผมเนี่ยคือจะตั้ง
ผมกล้าวตลอดค่ะ
ใช่ค่ะ
ดิฉันเหลือเชื่อกับพี่เขามากเลยดิฉันขึ้นเครื่องนะไปยุโรปเนี่ยแล้วเจอพี่ทวีพรแล้วพี่ทวีพรก็ยืนไหลตรงหลังตั้งจนเราเป็นรุ่นน้องนางสาวไทยเราต้องตอนแรกเดินมาง่วงอ่ะแบบนอนน้ำลายไหลอะไรอย่างเงี้ยอะไร สภาพยังไงพอเจอพี่ทวีพรปุ๊บหันมา สูดน้ำลายสู้ค่ะไม่ได้ <laughs>
สวยมากแล้วคืองงว่าบนอยู่บนเครื่องพี่ทวีพร rest ยังไง
นั่นน่ะสิ
เพราะจะมีแบบเวลาไปนอน rest คือนอนนอนยังไงเอาอย่างนี้
อุ้ย นางงามเขามีวิธีค่ะคุณ
นอนยังไงอะคะพี่บุ๋ม
เขามีหมอนกลมๆนอนหนุนท้ายทอยผมจะไม่เสียทรงเลยจริง
หรอ แบบนอนยังไงแล้วพอพี่ตื่นมา ก็ยังเหมือนเดิมผมก็ยังเหมือนเดิม
เดือนหนึ่งที่เขาไปประกวด Miss Universe เนี่ยค่ะผมก้าวไปยังไงมันก็จะอยู่ได้อย่างนั้น
อ่า อ๋อ
เคล็ดลับจากพี่ปุ๊กอภัสราเขาส่งต่อกันมาจริงค่ะอันนี้เรื่องที่
อ๋อ เหรอคะ เป๊ะมาก
นางงามเขาบอกกันมานะคะจะคันหัวแค่ไหนก็ต้องทน
ใช่ ใช่ โอ้โหสุดสุดยอดจริงๆค่ะแล้วพี่ทวีพรใส่ส้นสูงเสิร์ฟด้วยนะคะไม่ยอมไม่ยอมถอดส้นสูง
ความเป็นนางงามเนี่ยนะ
จริงค่ะ
มันเป็นศักดิ์และศรีจริงๆนะเนี่ยนะดิฉันคงต้องเรียนอะไรจากรุ่นพี่เยอะมาก
จริงๆค่ะหนูแบบโอ้โหอึ้งพี่เขาเลยแบบที่สุดอะค่ะหนูยอม
แล้วอย่างนี้หนูต้องเสิร์ฟสักกี่ปีเนี่ยกว่าหนูจะขึ้นไป BC
รู้สึกว่าน่าจะปีหน้าก็จะได้ train BC แล้วนะคะรู้สึกประมาณ3 4-5 ปีเขาก็จะให้ขึ้น
ต้องมีการ train เพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ train เพิ่มขึ้นเพื่อจะไปทำ business class
ถามสักนิดหนึ่งทำไมแอร์ตอนที่อธิบายช่วงของระบบนิรภัยต่างๆเนี่ย ทำไมต้องหน้าบึ้ง
คือมันจะได้ดูแบบเฮ้ยผู้โดยสารสามารถฝากชีวิตกับเราได้นะมันดูซีเรียสอ่ะ
อ๋อ
มันดูซีเรียส
เพราะลองให้ลองขอแบบยิ้มได้ไหมคุณสาธิตแบบยิ้มให้ดูในหน่อยสักทีขอครั้งหนึ่งในชีวิตเถอะเพราะปกติเห็นแต่แอร์บึ้งตลอดเวลาแอร์ทำหน้าแบบอย่างเงี้ยคุณผู้ชม
มันดูจริงจัง เนี่ย จริงๆเรากั้นหัวเราะอยู่ค่ะ
ใช่ไหม
จริงๆเราก็อยากหัวเราะกันอยู่เหมือนกัน
กันหมด
<laughs> กั้นหัวเราะค่ะจริงๆคือกั้นหัวเราะ
เพราะว่ายิ่งถ้าเกิดแบบโอเคถ้าแอร์สวยๆนะเราก็จะแกล้งจ้องกันอย่างเงี้ยเคยเห็นไหมมีผู้โดยสารจะแกล้งจ้องแอร์แบบสนใจมากจริงๆแล้วอีเนี่ยบินแทบทุกวันแทบจะสาธิตได้เองแล้วอะแต่เพียงแต่ว่าเราก็จะจ้องอย่างเงี้ยอุ้ยแอร์สวยว่ะอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณก็ต้องทำหน้าแก๊กซีเรียสเนี่ยนะ
อืมอืมอืม อืม ใช่ ใช่มันคือไปอยู่ตรงนั้นมันก็ต้องอายมันก็อยากจะยิ้มมันก็อยากจะเขินอยากจะอายแต่ด้วยทำไม่ได้ก็มองไปไกลๆแล้วก็ทำหน้าแบบบึ้งบึ้ง มันดูง่ายกว่า
ขอลองแบบที่ ยิ้มสักครั้งได้ไหม ถ้ามีคนที่ฝันอยากจะเป็นน้องน้ำตาลอย่างนี้บ้าง เขาต้องเดินเส้นทางนี้ยังไงบ้างคะณวันนี้คำถามที่จากทีมงานถ้าดิฉันไม่ถามคำถามนี้ฉันคงออกจากบริษัทไม่ได้ น้ำตาลจ๊ะมีแฟนหรือยัง
ชีวิตดีดู Bright TV